สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้ว เจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD ไม่ได้มาไลฟ์นานแล้วครับใน YouTube คิดถึงพอนอ คิดถึงพี่น้องทุกท่าน หวังว่าทุกท่านจะสบายดีนะครับ วันนี้จ่าจะเอาพลังบวกมาให้มาดูกันครับว่าจ่าเริ่มพลังบวกยังไง ของเช้าวันศุกร์เวลาจ่า ไม่ต้องกลัวนะครับ <coughs> จ่าจะไม่ดูหน้าจอจ่าจะไม่ดูหน้าจอ เพราะว่าจ่าขับรถอยู่นะครับโอ้โห13 คนละ โอ้โห สุดยอดบักกล้วยเต้ครับ โอ้ยินดีขนาดครับพ่อแม่พี่น้องกู้คน โอเค โอเค รู้สึกว่าจ่าเคยเอาพลังบวกนี้ทำใน Facebook มาแล้วรู้สึกว่าจะเมื่ออาทิตย์หรือ2 อาทิตย์ก่อนนะครับ สิ่งหนึ่งที่จ่าจะทำก็คือว่าต้องสดชื่นต้องสดใส มันเป็นวันศุกร์พรุ่งนี้ถึงแม้จ่าจะต้องทำงาน แต่จ่าก็ต้องมีความสุขไปกับมัน ตื่นเช้ามา ขี้หูขี้ตา ยังเต็มหน้าเต็มตา ล้างหน้า แปรงฟัน ทุกอย่างเรียบร้อยอาบน้ำแต่งเสื้อผ้า <coughs> ใส่เครื่องแบบไปทำงาน และช่วงที่จ่าจะมีเวลาที่เป็นตัวของตัวเองก่อนที่จะเข้าประตูทำงาน คือเวลาขับรถ และสิ่งที่จ่าจะทำก็คือจ่าจะหาเพลงโดนๆ เพลงมันๆ งั้นจ่าขอจัดหนึ่งเพลง เดี๋ยวก่อนนะ เพลงนี้ต้องมันๆแน่เดี๋ยวใครเห็นใน Facebook นี่ มันต้องโดน
Mindbody has really impacted our bottom line.
โอ้ย
Finley's
ต้องฟังเพลงมันๆเพลงโดนๆครับ
to our we have.
นี่ จังหวะ เดี๋ยวมันจังหวะจะขึ้น จะลง เดี๋ยวมีขึ้น เดี๋ยวมาแบบเบาๆเดี๋ยวมันจะเบล เพราะเราตื่นเช้ามาก็ยังแบบสลึมสลือ ขี้หูขี้ตากำลังแบบอยู่เต็มหน้าเต็มตาเนาะ เดี๋ยวเพลงมันจะขึ้น พลังมันจะขึ้น นี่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 เจ้าอยู่ใส เจ้าอยู่ใส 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 โอ้โห แบบกำลังขึ้นกำลังขึ้นกำลังสร้างพลัง อ่ะ นี่ ยังเจ้าอยู่ใส เจ้าอยู่ใส <laughs> นี่พี่น้อง เดี๋ยวโอ้โห โอเคโอเค โอเคเอาละขึ้นละขึ้นละขึ้น เออ วู้ โอ้โห ไม่แบบไม่รุนแรงจนเกินไปกำลังซอฟต์กำลังสวยงาม เนี่ยฮะ เวลาเนี่ยแหละจ่าจะขับรถไปทำงานครึ่งชั่วโมง ก็เนี่ยเบล วู้ ที่เมืองไทยบอกเอ้ยจ่ากูจะหลับแล้ว <laughs> ไม่ครับมาบอกเทคนิคครับจ่าก็จะเพิ่มพลังอย่างนี้ครับเพราะว่า มันมีเวลาของตัวเองไงไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องอะไรเราโฟกัสเรื่องแล้วก็ฟังเพลง นี่ เบาอีกแล้วเบาเอาอารมณ์ลงมาเอาอารมณ์ลงมา ลงมา พลังงานเพิ่มชาร์จชาร์จชาร์จ ทุกคนคงงงเฮ้ยจ่ามึงเป็นไรวะ <laughs> เอามาขึ้นมาขึ้นมาอีกรอบเอา เจ้ายุใสเจ้ายุใส จะขับรถถึงที่ทำงานไหมเนี่ย <laughs> ฟังฟังฟังเดี๋ยวอีกรอบนึงเดี๋ยวมันจะมีจุดพีค <coughs> มา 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 ครับก็ไปทำงานก็มีความเครียดอยู่แล้วครับ พอเวลาเนี่ยโอ้โหขึ้นมาละขึ้นมาละขึ้นมาละพลังขึ้นปีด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  เออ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  ยิ่งใครที่อายุใกล้40นะครับ อย่าไปยอมแป้มันอย่าไปยอมก้านโอ้ยเฮา อายุเป็นแค่ตัวเลขเฮายังละอ่อนอยู่ นะ เพราะฉะนั้นจ่าจะ40แล้ว เราไม่ยอมให้อายุมันดึงเราไปเพราะมันเป็นเพียงแค่ตัวเลขเพราะเรารู้เฮ้ยใจอยู่ตรงนี้ เรารู้ว่าใจเราและหัวสมองเราทำอะไรได้ เพราะฉะนั้นมีความสุขไปกับมันครับผม แล้วนี้ก็เป็นเช้าของวันศุกร์ มีความรู้สึกว่าเหมือนดีเจ <laughs> เดี๋ยวหาเพลงอีกเพลงเดี๋ยว แล้วก็ อย่างที่จ่าบอกอะหาเพลงโดนๆนะครับ จ่าก็ชอบเพลงนี้มากนะครับได้อารมณ์ดี มันก็ นะฮะสร้างพลังนิดๆหน่อยๆ พอไปที่ทำงานเราก็ โฟกัสเรื่องงานเลย หัวสมองเคลียร์แล้ว ทุกอย่างทิ้งไว้หมด เรา พร้อมที่จะทำงาน นี่สมัยจ่าเลยนะไม่รู้ใครเกิดทันหรือเปล่า อ่ะ โอ้โห ปะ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  วู้ โอเคครับจ่าขออนุญาตไปขับรถก่อนนะครับก็นี่ครับชีวิตวันๆ มีความสุขไปกับมัน แล้วก็ ตื่นเช้ามาครับอย่าเครียดครับอย่า depress ยิ้มไว้ครับ ฟังเพลงอะไรที่ทำให้ พาเราไปในจุดที่เรามีความสุขอะไรเงี้ยครับก็อยู่กับมัน เพราะเวลาไปถึงที่ทำงานก็ ต้องมีความเครียดนะ ถ้าคุณไปทำงานแล้วคุณไม่มีความเครียดเนี่ยก็มีอยู่2อย่างก็คือคุณรักในสิ่งที่คุณทำหรือคุณไม่สนใจ <laughs> ไม่สนใจเรื่องงานว่าเฮ้ยจะเกิดขึ้นยังไงอะไรยังไงก็ <coughs> ก็เรื่องของบริษัทนั้นๆหรือบริษัทหรืองานนั้นๆนะครับแต่ถ้าคุณไปแล้วมีความสุขกับมันก็อยู่2อย่างนี่แหละครับแต่ความเครียดมันมีอยู่แล้ว ถ้าเราแบ่งเป็นสีนะมันก็จะเป็น3สีใช่ไหมครับสีแดงนี่คือว่าความเครียดนี่คือตึงเครียดละ สีเขียวเนี่ยก็คือว่าความตึงเครียดเนี่ยมันไม่มีเยอะสักเท่าไหร่แต่ว่าเป็นจุดที่สบาย แต่จุดสีส้มเนี่ยอย่างที่จ่าบอกเป็น3สีเนี่ยนะฮะแดงส้มเขียวฮะแต่ส้มมันอยู่ตรงกลางไง ส้มเนี่ย คนเราเนี่ย ต้องอยู่ในส้มตลอดนะ อันนี้บางคนอาจจะเห็นต่างนะครับแต่โดยการที่ว่าถ้าเรา คิดว่าจะอยู่เขียวตลอดคุณโกหกกับตัวเองแล้วนะคือเราทำใจให้อยู่สีเขียวตลอดใช่ไหมแต่เรารู้ความเป็นจริงอยู่แล้วเราทุกคนเนี่ยไม่ว่าชีวิตประจำวันชีวิตทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยส่วนมากเราก็จะอยู่สีส้ม เผลอๆนี่มีแดงด้วยอ่ะแดงแล้วก็ส้มแดงส้มแดงส้มก็จะอยู่ตรงนี้ประจำนะครับ วันอาทิตย์ก็จะอยู่เขียวเยอะหน่อยอะไรเงี้ยแต่บางครั้งเนี่ยหัวสมองมันฟุ้งซ่าน ถึงแม้ใจเราหัวสมองเราบอกเฮ้ยวันนี้วันหยุดเราวันอาทิตย์ไม่อยากจะคิดอะไรเราอยู่เขียวนะแต่มันก็ยากที่จะ ดึงออกมาอะไรเงี้ยเพราะว่าเราให้ความสนใจเรามีความรู้สึกเราคิดถึงงานเราคิดถึงเฮ้ยพรุ่งนี้วันจันทร์แล้วอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ต้องจ่ายค่าเช่าบ้านแล้วอะไรเงี้ย ความตึงเครียดมันก็มีนะครับก็ ถ้าอันนี้จะทิ้งท้ายนะครับจะปิดคลิปละถ้าอยู่ตรงสีแดงนานๆไปเนี่ย ต้องหาตัวช่วยนะครับ ต้องหาตัวช่วยนะอย่าอยู่แดงนานจนเกินไป คืออยู่แดงแป๊บหนึ่งปุ๊บมีสติกลับมาส้มตลอดนะครับแล้วคนลำปางครับคนลำปางครับ รถติดไฟแดงนะเลยอ่านได้ <laughs> ถ้าอยู่แดงนานๆไปหลายๆวันติดกันเนี่ยนี่อันตรายครับอันตรายต้องกลับมาดึงตัวเองกลับมาให้ได้ครับผม อเมริกาส่งเรือฝึกกาลัดของไทยแล้วน่าจะ F35 โอ้ ขออภัยครับจ่าไม่สามารถอ่านคอมเมนต์ได้เลยนะครับก็ ต้องขอบคุณอีกครั้งครับนะจ่าก็ไม่ได้มาไลฟ์ใน YouTube บ่อยครั้ง ส่วนมากก็จะลงคลิปซะมากกว่าต้องขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามา รับฟังนะครับ ก็อย่างที่จ่าบอกไปครับ ชีวิตคนเราอยู่เขียวตลอดมันก็ อยู่เขียวตลอดก็คือคนรวยนะแต่บางครั้งคนรวยก็ไม่สามารถอยู่เขียวตลอดได้เขาก็ต้องมีความตึงเครียดอะไรอย่างอื่นๆของชีวิตเขาไปนะครับแต่ถ้าเราชีวิตมนุษย์เงินเดือนนะฮะเหมือนจ่าก็ ชีวิตเราต้องสู้ซ่านะต้องสู้ซ่าเพราะฉะนั้นอยู่ส้ม ส้มแดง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 แปลว่าเรามีความรู้สึกเรามีความสนใจเราสามารถรับความตึงเครียดได้และอย่างที่จ่าบอกถ้าอยู่แดงเกิน 2-3 วันขึ้นไปเนี่ยนะถ้าอยู่ตรงสีแดงนะ ตรงสีแดงนาน 2-3 วันเนี่ยไปหาอะไรที่ให้สบายใจไม่ว่าจะไปเอาธรรมะนั่งสมาธิ ไปอ่านสมุด ลูกน้องจ่าชอบไปยิงปืน ลูกน้องจ่าชอบไปยิงปืน บอกหัวหน้าไปยิงปืนได้ไหมบอกไม่อะจ่ายิงปืนไม่เป็นแต่เขาสบายใจไงเขาไปถึงตรงนั้นแล้วเขาไปยิงปืนไม่รู้ว่าคลายเครียดยังไงนะการยิงปืนเนี่ยแต่เขาบอกว่าเขายิงแล้วสบายใจโอ้มีอย่างนี้ด้วยนะครับก็หาอะไรที่เรามีความสุขสนุกกับมันนะครับแล้วก็พยายามดึงตัวกลับมาบางคนก็อาจจะดึงตัวโดยการที่อยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกอยู่กับภรรยา ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับนะ โอเคพูดแค่นี้แล้วครับจ่าขอตัว ไปทำงานนะครับขอบคุณอีกครั้ง 70,000 subscriber นะครับก็ ไม่เคยคิดเคยฝันว่าช่องของจ่าจะมาถึง 70,000 คน ต้องขอบคุณจริงๆครับทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ ต้องขอบคุณคอมเมนต์ไม่ดีด้วยคอมเมนต์ลบไม่เป็นไรครับ ต้องขอบคุณจริงๆเพราะคุณเป็นเชื้อไฟและแรงบันดาลใจให้จ่าทำต่อไปนะฮะแล้วก็บวกถึงกับคอมเมนต์บวกๆด้วยก็ต้องขอบคุณเพราะทั้งคอมเมนต์ลบบวก พวกคุณเป็นตัว ไม่ใช่เป็นตัวสิ เป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้จ่า ไม่ว่าจะลบจะบวกจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย คุณเป็นแรงบันดาลใจครับผมนะ ต้องขอบคุณจริงๆ ชีวิตเราเกิดมาได้ครั้งเดียว จะไปนั่งอยู่เครียดอยู่ทำไมใช่ไหม วันนี้หลักการคลายเครียดของจ่าก่อนเข้าทำงานก็มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันแล้ว ขอบคุณอีกครั้งที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณ 70,000 subscriber แล้วห้องนี้เราจะโตไปด้วยกัน สวัสดีครับ